สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูการ เขียนกอสเพลไม้กางเขนนะครับ สามนาทีนะครับผม โดย ไอแพด โปรแกรม บันทึกงานนะครับ ก็จะจุ่มสีแดงก่อนนะครับเพื่อจะทำเป็นกรอบ กรอบเป็นไม้กางเขนนะครับผม จากนั้นก็ใส่สีดำก่อนเลยนะครับ ข้างบน พระคริสต์ พระฉาย พระฉาย พระพร ไว้เป็นสีฟ้านะครับ ปลา น้ำ ต้นไม้อยู่ในดิน นก ฟ้า คนกับพระเจ้านะครับ อาสีเหลืองนะครับผมสีเหลือง แยกขาด บาป ซาตาน สีเขียวนะครับ ผู้เผย วจนะแท้ ปุโรหิตแท้ กษัตริย์ แท้ สี เหลืองนะครับ ลูกมาร ลูก เคารพ ปัญหาทางจิต ปัญหา ทางกาย การตาย บึง ไฟนรก มรดกบาป แล้วก็ ความดี ศาสนา ปรัชญา วิทยาศาสตร์ เปิดใจ อธิษฐาน ต้อนรับ ลูกพระเจ้า พระวิญญาณนำตอบคำอธิษฐาน อำนาจ เหนือ มาร ทูต สวรรค์ปกป้อง ประชากรสะ ฟื้นฟู พันธกิจโลก ก็จะประมาณนี้นะครับ สามนาที ส่วนอื่นๆเราก็สามารถใส่ My Gospel Today แล้วก็ชื่อของเรานะครับผม ชื่อของเราก็ ภานุพงศ์ ครูหนุ่ม แล้วก็วันที่ สิบหก สิบเอ็ด วันนี้รวยนะครับ ขอบคุณครับ